สวัสดีค่ะ ภาพพรหมญาณอ่านไพ่ทำนายดวงค่ะ วันนี้แม่หมอจะมาอ่านไพ่ทำนายดวงในหัวข้อ สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณในตอนนี้ในช่วงนี้คืออะไร อะไรจะเกิดขึ้นกับคุณ สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณ เป็นอย่างไร พลังดีๆที่มีอยู่ในตัวคุณเป็นอย่างไร เรื่องราวดีๆ พลังงานที่ดีๆ ที่คุณมีอยู่ในตัวคุณ ของขึ้น คุณมีพลังมากมายนะ พลังสิ่งดีๆ อยู่ในตัวคุณ มีพลังความดี มีพลัง มีอำนาจ มีความมุ่งมั่น มีความตั้งใจ และได้พบกับสิ่งดีๆ เรื่องราวดีๆ เข้ามาในชีวิตคุณ ของขึ้นน่ะ มีพลังอำนาจอยู่ในตัวเอง ที่คุณจะมุ่งมั่นตั้งใจก้าวไปข้างหน้า พลังตัวคุณมากมาย พลังงานดีๆ ที่มีอยู่ในตัวคุณ แล้วสิ่งที่คุณมองไม่เห็นที่คุณไม่รู้ เหมือนสิ่งที่คุณมีแต่คุณมองไม่เห็น แต่ก็มีอยู่ที่คุณ คืออะไร พลังของคุณเอง ที่มีอยู่ในตัวคุณ แต่คุณไม่รู้ ความลับ นี่พลังของคุณเองมากมายค่ะ มีของขึ้น แล้วสิ่งที่คุณมองไม่เห็น แต่ก็มีอยู่ มีความลับ คุณมีความลับ หรือมีความลับที่คุณยังไม่รู้ที่จะเกิดขึ้น เรื่องราวดีๆเกิดขึ้นกับคุณ ที่จะเกิดขึ้นกับคุณ โดยที่คุณไม่รู้ เพราะวันนี้พูดถึงความลับอะ แล้วเรามาดูว่าพลังงานดีๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณที่รอคุณอยู่ข้างหน้า สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณฮะที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะตอนนี้ช่วงนี้ ที่รอคุณอยู่ที่จะเกิดขึ้นกับคุณ คืออะไร มองเห็นช่องทาง ช่องทางที่ดีจะเกิดขึ้นกับคุณ มีช่องทางที่ดี เพราะวันนี้พูดถึงความลับที่คุณยังไม่รู้ช่องทางดีๆมีในชีวิตคุณ พลังที่ตัวคุณแล้วจะพบกับเรื่องราวดีๆจะเกิดขึ้นกับคุณ ที่คุณมองไม่เห็นช่องทาง เพราะมีความลับคุณหาทางออกไม่ได้ เดี๋ยวเรื่องแต่คุณก็จะมีทางออกอ่ะ อันนี้ก็มีช่องทางมองเห็นช่องทาง โอกาสที่ดีช่องทางที่ดีเรื่องราวดีๆ ที่จะเกิดขึ้นกับคุณ คุณจะได้พบเจอณช่วงนี้ ช่องทางที่ดี พลังดีๆ ช่องทางที่ดีน่ะ มีทางออกถึงคุณมีอุปสรรคปัญหา มีพลังที่จะก้าวไปข้างหน้า เรื่องราวดีๆ พลังช่องทางมองเห็นช่องทางมองเห็นโอกาส นะที่เกิดมา อันนี้พูดถึงดูลายมือคุณ มาจากชีวิตคุณ มาจากกำมือของคุณที่คุณจะสร้างเรื่องราวดีๆ มาเกิดขึ้น ที่คุณจะได้พบเจอโอกาสที่ดี นะมีผู้ใหญ่ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยเหลือ แนะนำช่องทาง คุณมองเห็นช่องทางที่ดีเกิดขึ้นกับคุณ เรามาดูหัวใจคุณ สิ่งที่คุณต้องการ สิ่งที่คุณปรารถนา ที่คุณพยายาม ที่คุณปรารถนา ที่คุณต้องการคืออะไร เป็นอย่างไร ต้นไม้มงคล เรื่องราวดีๆ เข้ามาในชีวิตคุณน่ะ สิริมงคล เป็นมงคลในชีวิตคุณได้พบเจอโอกาสที่ดี เรื่องราวดีๆ หยิบจับทำอะไรก็ประสบผลสำเร็จสมหวัง เพราะเป็นมงคล สิริมงคล ที่เกิดจากตัวคุณ อันนี้คุณหวัง คุณปรารถนา กล้วยอะ สำเร็จสมหวังแบบง่ายๆ ทำอะไรก็เป็นมงคลนะ สมหวังดังที่คุณคิด ที่คุณพยายาม คุณทำได้ เรามาดูพลังของคุณเอง หรือเรื่องราวของสิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาล อยากบอกอะไรกับคุณ บอกคุณว่า อิสระ พลังงานความเป็นอิสระ คุณจะได้รับอิสระ ความอิสระ ความสุข มีอิสระเสรีภาพ หรือความเป็นอิสระ เรื่องราวมากมายที่คุณจะลงมือทำ ที่คุณคิดเรื่องชีวิตคุณ เรื่องราวดีๆมากมายเข้ามาในชีวิตคุณ ด้วยความเป็นอิสระ อิสระภาพที่ไร้ขอบเขตนะดูกว้างใหญ่ อิสระมีความสุข การใช้ชีวิต เหมือนไพ่ก็จะบอกว่ามีเรื่องราวอีกมากมายเข้ามาในชีวิตคุณ นะที่คุณจะได้พบเจอ เพราะคุณมีพลังที่จะต่อสู้ พลังอำนาจ มีพลังความมุ่งมั่น ความตั้งใจคุณ เดินไปสู่เป้าหมาย สิ่งที่คุณคิดคุณหวัง คุณต้องการได้ มาดูเรื่องราวพลังของคุณที่คุณเรียนรู้ ต้องเรียนรู้ ปลงปล่อยวาง แล้วคุณเป็นคนที่เหมือนทำความเข้าใจในชีวิตเรื่องราวมากมายเข้ามาในชีวิตคุณ ให้คุณรู้ ให้คุณเข้าใจอะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น มีทุกข์ มีสุข มีดี มีร้าย อันนี้ก็พูดถึงการปลงเข้าใจ การปล่อยวาง ปลง อันนี้ตัดผม บวช และความเป็นอิสระ การศึกษา ทั้งทางโลกและทางธรรม ความเข้าใจในชีวิตหลักศาสนาที่คุณนับถือ เป็นบทเรียนที่คุณต้องเรียนรู้ แล้วเหมือนที่คุณต้องเรียนรู้ หรือคุณเรียนรู้มาแล้ว คุณเข้าใจแล้ว ในชีวิตแล้วว่าคุณจะได้พบเจอ เพราะเพลงนี้พูดถึงพลังงานเนี่ย สิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาลเนี่ยบอกคุณหรือพลังงานของคุณต้องการเป็นอิสระ มีอิสระมากมายเข้ามา เรื่องราวดีๆเข้ามา ให้คุณเรียนรู้เข้าใจ มีทั้งสุขทุกข์ดีร้ายเข้าใจในชีวิตที่คุณจะได้พบเจอมากมาย ทั้งดีและร้าย ทั้งสุขและทุกข์ แต่คุณจะได้พบเจอณตอนนี้ช่วงนี้ช่องทางที่ดีเข้ามาในชีวิตคุณ โอกาสที่ดีมองเห็นช่องทาง พบช่องทางที่ดี แล้วอย่างไรอีก สรุปไพ่อยากบอกอะไรคุณ จะทำอย่างไร แก้ไขอย่างไร เกิดอะไรขึ้น จะเป็นอย่างไร สรุปชีวิตคุณณช่วงนี้ บริวาร บริวารคุณมีคนที่ห่วงใยคุณ เป็นกำลังใจให้คุณ คอยช่วยเหลือคุณอะ ลูกน้องบริวาร มีคนที่ดีอยู่รอบตัวคุณได้พบเจอคนที่ดีๆ แล้วก็มีบริวาร สัตว์เลี้ยงที่ดี ที่คอยรักคุณ ดูแลคุณ ห่วงใยคุณ ทั้งผู้คนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คอยปกป้องคุ้มครองช่วยเหลือคุณ เป็นกำลังใจให้คุณ ให้คุณเข้มแข็ง หรือด้วยตัวคุณเองต้องเข้มแข็งอดทน เพื่อคนรอบข้าง เพื่อลูกน้องบริวาร คนในครอบครัว เพื่อก้าวเดินต่อไป เรื่องราวอีกมากมายเข้ามาในชีวิตคุณที่คุณจะได้พบเจอ ไพ่อยากบอกอะไรกับคุณณช่วงนี้เป็นอย่างไร เกิดอะไรขึ้น เพราะคุณจะได้พบเจอเรื่องราวดีๆ แล้วคุณทำให้คุณเรียนรู้ แล้วเผชิญกับเรื่องราวต่างๆที่เข้ามาในชีวิตคุณได้ สถานการณ์ไพ่อยากบอกว่า สวรรค์สรรสร้าง ด้วยสวรรค์ พรสวรรค์ สวรรค์สรรสร้าง เรื่องราวดีๆเข้ามาในชีวิตคุณ โอกาสที่ดี สวรรค์สรรสร้างมาให้คุณ ด้วยสวรรค์ได้สรรสร้าง เรื่องราวดีๆมาให้คุณด้วยตัวคุณเอง ด้วยพรสวรรค์ แก้ตรงจุด ไม่ว่าจะเกิดปัญหาอะไรขึ้น ทำให้คุณน่ะมีพรสวรรค์ได้สวรรค์สรรสร้างมา เกิดปัญหา คุณจะมีทางออก แก้ไขปัญหาได้ตรงจุด หรือคุณต้องแก้ไขปัญหาว่าเกิดขึ้น เหมือนความคิดคุณที่คุณจะแก้ไข คุณด้วยพรสวรรค์ได้สรรสร้างคุณมา มันเกิดอุปสรรคปัญหาขึ้นมา คุณก็จะแก้ไขปัญหาได้ตรงจุด มีทางออกได้ตรงจุด และแก้ไขแล้วพบทางออก พบหนทาง พลังงานตัวคุณเป็นอย่างไร ไพ่อยากบอกอะไรคุณ ส่งดวงวิญญาณ อันนี้การส่งการให้ ดวงวิญญาณ ถึง ดวงวิญญาณของเจ้ากรรมนายเวรผู้มีพระคุณ ที่คุณคิดคุณหวัง หรือมีวิญญาณมีสิ่งแล้วเป็นอย่างไรณตอนนี้ ที่จะเกิดขึ้นกับคุณ ถูกควบคุม ทุกอย่างอยู่ที่ตัวคุณเองนะ เพราะคุณเป็นคนที่ควบคุมตัวคุณเองว่าจะไปในทิศทางใด ไม่มีใครที่จะมา ควบคุมคุณได้ เพราะคุณมีพรสวรรค์ได้สรรสร้างมาให้คุณ แล้วคุณกระทำของคุณ นะโดยความเป็นจริงที่จะเกิดขึ้นกับคุณ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น คุณก็แก้ไขปัญหาได้ตรงจุด อันนี้ก็ส่งดวงวิญญาณ ส่ง เหมือนทำบุญ ส่งไปให้อะถึง วิญญาณ ที่เราสรุปเป็นอย่างไรไพ่อยากบอกอะไร เหมือนทุกอย่างอยู่ที่คุณนะ คุณควบคุมได้ ทำได้ดังที่คุณคิด ใช้ความคิด มาจากคุณตัวคุณคิดสร้างสรรค์ คิด ทำอะไรได้ดังที่คุณคิดคุณต้องการอะที่คุณจะได้พบเจอที่จะเกิดขึ้นกับคุณ อันนี้ไพ่อยากบอกคุณด้วยพรสวรรค์ได้สรรสร้างมาให้คุณ ใต้สำรับไว้อย่างไร ร้อนๆหนาวๆทุกอย่างอยู่ที่คุณว่าจะไปในทิศทางใดว่าจะทำอย่างไร แก้ไขอย่างไร ชัดๆหนึ่งใบ ตัดขาด อุปสรรคปัญหาทุกอย่างจะหมดไปนะ ตัดขาด ในการตัดการแก้ไขอุปสรรคปัญหาเพื่อก้าวไปข้างหน้า สวรรค์สรรสร้างให้คุณขยาย ตัดขาดแล้วเป็นอย่างไร ความพยายามเป็นผล ที่คุณคิดคุณต้องการคุณปรารถนาเมื่อคุณพยายามแล้วคุณจะเป็นผลสำเร็จ สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณ ได้รับที่คุณจะได้รับเมื่อคุณพยายามอะเมื่อเนี่ยคุณตัดขาดอุปสรรคปัญหาหมดไปแล้วก้าวไปข้างหน้าคุณมานะพยายาม แล้วก็จะเป็นผลสำเร็จสมหวัง ใต้สำรับพูดถึง เดินหน้าต่อไป ก้าวไปข้างหน้าเรื่องราวอีกมากมายที่คุณจะได้พบเจอ อยู่ข้างหน้าคุณ ความพยายามของคุณเป็นผลสำเร็จความคิดความหวังความต้องการได้ดังที่คุณคิดคุณปรารถนา สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณในช่วงนี้